ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไร น่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้ ใครคือกุนซือทีมชาติไทยที่คุณชอบมากที่สุดในครั้งนี้ มาโน่ ซิโก้ หรือว่าอิชิอินะ โดยกันนี้สำหรับกุนซือทีมชาติไทยที่มีชื่อเสียงและก็ได้รับความชื่นชอบมาจากแฟนบอลหลายคนมีหลายคนที่น่าสนใจแต่ถ้าต้องเลือกมาเน้นๆหน่อยก็จะมีชื่อของมาโน่ โปรกิ้ง ซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมือง และก็อิชิอิ มาสดาอิชิอินะฮะที่ได้รับความนิยมและก็แฟนบอลค่อนข้างจะให้ความเชื่อมั่นในครั้งนี้ โดยกันนี้ทางด้านของฝั่งมาโน่ โปรกิ้งเนี่ยมาโน่เป็นกุนซือชาวบราซิลที่เข้ามาคุมทัพช้างศึกทีมชาติไทยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ โดยที่มีลักษณะในการทำทีมที่มักจะเน้นการครองบอลและการใช้รูปแบบการเล่นที่เน้นการครองบอลสั้นการสร้างสรรค์เกมจากแดนหลังและการเคลื่อนที่เร็วของผู้เล่นตำแหน่งด้านข้างแม้ว่าจะมีช่วงที่ผลงานไม่ค่อยดีในช่วงแรกแต่ก็สามารถจะพาทีมไปสู่ความสำเร็จในระดับอาเซียนเช่นการคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ Cup สองพันยี่สิบ ซึ่งก็ถือเป็นการคว้าแชมป์รายการนี้ได้อีกครั้งหลังห่างหายไปหลายปี คนต่อมาก็จะเป็นโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคนนี้เป็นอดีตกัปตันทีมชาติไทยที่คุมทีมชาติไทยตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบเจ็ด และก็พาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จในระดับอาเซียนอย่างมาก โดยเฉพาะการคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ Cup ในปี สองพันสิบสี่ รวมไปถึงการพาทีมชาติไทยเข้าสู่รอบคัดเลือกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด โดยได้แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาระบบการเล่นและการสร้างความเชื่อมั่นให้กับทางทีม แม้ว่าจะมีบางช่วงนะครับผมที่ผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก แต่ว่าแฟนบอลก็ยกย่องเขาในเรื่องของการกระตุ้นนักเตะและก็การสร้างบรรยากาศที่ดีภายในทีมในครั้งนี้ ส่วนด้านของฝั่งมาซาอิชิอินะฮะกุนซือชาวญี่ปุ่นที่เข้ามาคุมทีมชาติไทยในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง แสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพในการพัฒนาระบบการเล่นของทีม โดยเน้นการตั้งรับที่รัดกุมและก็การเปลี่ยนแปลงเกมได้อย่างรวดเร็วจากการ counter attack อิชิอิเองนั้นได้รับการยอมรับในด้านการทำทีมเล่นอย่างมีระเบียบวินัยและก็ความทุ่มเทในการฝึกซ้อม ทั้งหมดนั้นก็มีต่างมีจุดเด่นและก็สไตล์การทำทีมที่ต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับว่าแฟนบอลแต่ละคนจะชื่นชอบแนวไหนแนวทางไหนซะมากกว่า ถ้าถามถึงความชื่นชอบส่วนตัว ผมคิดว่าแต่ละคนนั้นก็มีความน่าสนใจที่ทำให้แฟนบอลรู้สึกผูกพัน เช่น ถ้าชอบการเล่นที่มีระเบียบวินัย มีความละเอียดในการสร้างเกม อาจจะชอบอิชิอิ แต่ถ้าชอบความเชื่อมั่นในตัวผู้เล่น และก็การพาทีมประสบความสำเร็จระดับภูมิภาค ก็จะชอบซิโก้หรือมาโน่ในครั้งนี้นะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ สาม คนนี้คุณชอบใคร เม้นมาพูดคุยกันได้เลยครับก็ฝากไว้ติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยยุคปัจจุบันกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรไงเมื่อทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ปีอัดเวียดนามไป สามต่อหนึ่ง คว้าแชมป์อาเซียนหญิง สองพันยี่สิบห้า สมัยที่ สาม ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ปีหญิงเอาชนะเวียดนามไป สามต่อหนึ่ง ประกาศแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบห้า สมัยที่ สาม ด้านโค้ชหนึ่ง หนึ่งฤทัยศักดิ์ทองเวียน ชื่นชมลูกทีมเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมย้ำทุกคนมีอนาคตถึงชุดใหญ่อย่างแน่นอน โดยกันที่โค้ชหนึ่งฤทัยหนึ่งฤทัยศักดิ์ทองเวียนนะฮะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ให้สัมภาษณ์หลังการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบห้า รอบชิงชนะเลิศสำหรับเกมดังกล่าวแล้วชบาแก้ว ยู สิบเก้า ปี เอาชนะเวียดนามไปได้ สามต่อหนึ่ง ป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ และเป็นการคว้าแชมป์รายการนี้ได้เป็นสมัยที่ สาม ในครั้งนี้ และก็ถือว่าครั้งนี้เราเองก็มีประสบการณ์และก็ประสบความสำเร็จ ต้องขอขอบคุณทีมงานทุกคน และก็น้องๆนักกีฬา ที่วันนี้ทุกคนทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ จนเราได้เป็นเจ้าของ และก็เป็นเจ้าอาเซียนอีกครั้ง โค้ชหนึ่งก็ได้กล่าวเด็กๆแก้ปัญหาได้ดีนะ แม้ว่าจะต้องเจอกับสภาพอากาศ และก็สภาพสนามที่มีฝนตกหนักด้วย รวมถึงน้องๆดูแลตัวเองได้ดี ไม่มีใครป่วย และก็บาดเจ็บ จนเรามาถึงรอบชิงได้ ส่วนเรื่องของรายละเอียดของเกม น้องๆนั้นสามารถปรับจูนได้อย่างดี ทุกคนถือว่าเป็นอนาคตใหม่ของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย และก็พร้อมที่จะขึ้นไปเล่นชุดใหญ่ อนาคตอันใกล้นี้ โดยกันนี้ทีมชุดนี้ยังคงมีจุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไขกันอีกนะฮะ อย่างแรกก็คือความสัมพันธ์ในการเล่นร่วมกันนะฮะ ร่วมกัน รวมถึงสมรรถภาพในบางจุด ซึ่งหลายคนเองก็กำลังอยู่ในวัยเจริญเติบโต เราต้องเอ่อเสริมเรื่องของโภชนาการ การพักผ่อนกับพวกเขาให้มาก เด็กชุดนี้ถือว่ามีทัศนคติที่ดีในการเล่นฟุตบอล ทุกคนมีเป้าหมายที่อยากจะไปเล่นเยาวชนโลกในครั้งนี้ให้จงได้หากว่าจะให้คะแนนพวกเขาคงต้องให้เต็ม สิบ คะแนน เพราะพวกเขาสามารถคว้าแชมป์ได้ ขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่ส่งกำลังใจให้กับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย จนเราก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์อาเซียนได้ ถือเป็นอีกหนึ่งความกำลังสำคัญ ที่ทำให้เราเองนั้นลงสนามแล้วรู้สึกไม่โดดเดี่ยว เพราะว่ามีทุกคนคอยเชียร์เราอยู่เสมอ ทั้งนี้หลังจากที่คว้าแชมป์ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี จะเดินทางกลับที่ประเทศไทยทันที โดยจะถึงท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ วันที่ สิบเก้า มิถุนายน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที โดยประมาณนะฮะ และก็จะมีการประชุมวางแผนสำหรับการแข่งขันรายการต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร สุดยอดจริงครับน้องๆทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ปี เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเสริมเกมรุก เมื่องานนี้ บีจี ปทุมคว้ามาติอุส เฟอร์นาซารี ดาวยิงบราซิลล่าตาข่ายนะ โดยกันนี้สโมสร บีจี ปทุมเปิดตัวมาติอุส เพอร์ซานารีกองหน้าชาวบราซิลวัย ยี่สิบเก้า ปีจากสโมสรสุโขทัย เอฟ ซี เข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้ โดยมาติอุส เฟอร์นาซารีได้กล่าวถึงการร่วมทัพเดอะแรปปิดบอกว่า บีจี ปทุมเป็นหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่และก็มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยการได้เข้าร่วมกับสโมสรที่มีหน้าประวัติศาสตร์โครงสร้างและความทะเยอทะยานเช่นนี้ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งผมจะทำให้ได้ดีที่สุดในทุกๆวันเพื่อโอกาสนี้ทั้งในและก็นอกสนามผมต้องการที่จะมีส่วนร่วมในทุกๆประตูที่ทำได้ผมต้องทำงานอย่างหนักและก็มีความทุ่มเทเพื่อจะพาทีมประสบความสำเร็จและจะทำให้แฟนๆภาคภูมิใจผมอยากจะบอกทุกคนนะว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้สวมเสื้อของ บีจี ปทุมอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าผมมีความกระหายเพียงใดที่จะได้ลงสนามกับทีมอยากให้ทุกคนมาร่วมกันเพื่อจะสู้และก็บรรลุความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ สำหรับทางด้านของฝั่งบาติอุส เพอร์นาซารีนะฮะดาวยิงเจ้าของความสูง สองร้อยสาม เซนติเมตรเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพในบ้านเกิดที่ประเทศบราซิลกับทางด้านของบริโอเปเรโตในปี สองพันสิบสี่ ก่อนจะย้ายไปเล่นกับอีกหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นทั้งมาซิริโอ ดิอาช บารูเอลี วีฮาน่า อีซี่ ฟลาเมงโก และก็บริโอบราโกต่อมาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ก็ย้ายไปเล่นกับสโมสร จี ดี อินเตอร์คลับ ทีมในประเทศแองโกลาในปี สองพันยี่สิบสาม ย้ายมาเล่นในประเทศโปรตุเกสกับทางด้านของสโมสรอาบรูเลตาโนและก็โกอิมโบรเอสก่อนจะย้ายมาเล่นในไทยครั้งแรกกับสโมสรสุโขทัย เอฟ ซี ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาโดยทำไปทั้งสิ้น สิบห้า ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการก่อนจะย้ายมาร่วมทัพเดอะแรปปิดในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารัตไงวิรัญญาชี้เก็บตัวเชียงใหม่ช่วยปรับตัวในครั้งนี้ได้ดีเลยนะเมื่องานนี้ฟุตบอลหญิงไทยซ้อมต่อเนื่องเตรียมจะคัดเอเชียเมื่อวิรัญญาเชื่อว่าการเก็บตัวที่เชียงใหม่ก่อนช่วยทีมปรับตัวได้ดีขึ้นทันทีโดยณอันไฟฟุตบอลแคมป์เทรนนิ่งจังหวัดเชียงใหม่ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนทำการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกหรือว่า เอ เอฟ ซี Women ASEAN สองพันยี่สิบหก Qualifier ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนถึงวันที่ ห้า กรกฎาคม ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี ในการฝึกซ้อมในครั้งนี้ฟูโตชิ อิเคดะหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นนำทัพติวเข้มโดยเน้นไปที่จังหวะการโต้กลับให้ได้รวดเร็วและก็แม่นยำรวมไปถึงการยืนตำแหน่งในเกมรุกซึ่งก็บอกได้เลยนะว่าใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีก่อนการฝึกซ้อมวิปรัญญาแก่นกสิกรรมกองกลางทีมชาติไทยจากสโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรีกล่าวบอกว่า ถือว่าเป็นการเป็นเรื่องที่ดีที่เราได้มาเก็บตัวที่เชียงใหม่ก่อนเพื่อปรับสภาพอากาศที่อาจจะแตกต่างจากที่กรุงเทพและก็ถือเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ด้วยโดยการซ้อมมีความเข้มข้นมากเรื่อยๆและเพราะทุกว่าทุกคนเองนั้นมีการแข่งขันภายในทีมนั้นค่อนข้างจะสูงเกมอุ่นเครื่องกับเนปาลเป็นนัดแรกในนามทีมชาติของหนูทำให้รู้สึกตื่นเต้นและก็ต้องขอขอบคุณโค้ชอิเคดะที่ให้โอกาสแต่ว่าก็ยังคงมีจุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไขในครั้งนี้เพิ่มเติมอยู่เพื่อช่วยทีมให้ได้มากกว่านี้ในครั้งนี้ทั้งนี้สี่ทีมร่วมสายของเรามีจุดเด่นที่แตกต่างกันและมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากแข็งแรงเป็นอย่างมากเราเองนั้นจะประมาทไม่ได้เลยและต้องเตรียมทีมให้ได้ดีที่สุดส่วนงานนี้ตั้งเป้านะฮะว่าจะต้องชนะทุกนัดเพื่อจะไปแข่งขันรอบต่อไปให้จงได้ขอเชิญชวนแฟนบอลไทยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันด้วยนะและนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ